ทีนี้พอฝ่ายรัฐบาลพร้อมฝ่ายของฝ่ายค้านก็ต้องพร้อมเช่นเดียวกันอย่างพรรคก้าวไกลพรรคฝ่ายค้านที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเมื่อวานนี้ก่อนที่จะเปิดสมัยประชุมสภาเขามีการเรียกสสมาประชุมหารือกันเพื่อเตรียมความพร้อมนะฮะโดยทางด้านของคุณชัยธวัฒน์แล้วก็แกนนำพรรคมากันอย่างพร้อมเพรียงนะครับโดยมีการนัดสสมาแลกเปลี่ยนความเห็นความรู้แบ่งปันประสบการณ์การทำงานทั้งเชิงพื้นที่แล้วก็เชิงประเด็นในช่วงปิดสมัยประชุมที่ผ่านมาแล้วก็มาคุยกันเพื่อวางแนวการทำงานนะฮะกำหนดวาระก้าวหน้าที่จะขับเคลื่อนในสมัยประชุมสภาที่เปิดขึ้นในวันนี้โดยพรรคก้าวไกลจะอาศัยทุกกลไกทั้งในและนอกสภาไม่ว่าจะเป็นการยื่นร่างกฎหมายเพื่อเปลี่ยนประเทศกลไกกรรมาธิการการทำงานในพื้นที่ช่องทางการสื่อสารเชื่อมพรรคกับประชาชนให้สามารถทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะโดยการประชุมครั้งนี้มีคุณวีรยุทธ์กาญจนะชูฉัตรที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็สสบัญชีรายชื่อไม่ว่าจะเป็นคุณวิโรจน์คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิคุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลร่วมบรรยายหัวข้อต่างๆนะฮะซึ่งแน่นอนว่านี่ก็เป็นแนวทางบอกว่าการทำงานก็คือจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกนะฮะ
ในขณะเดียวกันคุณชัยธวัฒน์ก็เปิดใจต่อเนื่องคือมอง step ต่อไปกันแล้วนะคุณปิงผู้ชมเตรียมไทม์ไลน์ที่วางกรอบเอาไว้เพื่อที่จะซักฟอกรัฐบาลแล้วนะคะเมื่อวานนี้คุณชัยธวัฒน์เองก็บอกเลยว่าเดี๋ยวมีการเปิดประชุมสภาในช่วงต้นเนี่ยฝ่ายค้านสิ่งที่ให้ความสนใจเดี๋ยวขอโฟกัสไปที่การพิจารณาร่างกฎหมายต่างๆก่อนทั้งจากร่างคณะรัฐมนตรีสสและประชาชนเพราะว่าสภาสมัยประชุมที่แล้วยังไม่มีโอกาสได้พิจารณาเรื่องของกฎหมายและตอนนี้ก็มีร่างกฎหมายหลายฉบับเลยนะคะที่เตรียมรอการพิจารณาอยู่รวมไปถึงร่างพระราชบัญญัติงบรายจ่ายปีหกเจ็ดน่าจะพิจารณาเสร็จสิ้นช่วงสักประมาณปลายเดือนมีนาคมซึ่งระหว่างนั้นคุณชัยธวัฒน์เนี่ยบอกเลยว่าก่อนปิดสมัยประชุมหรือว่าน่าจะสักก่อนสงกรานต์นะคะน่าจะทำให้ฝ่ายค้านมีเวลาในการอภิปรายได้ซึ่งก็อาจจะเป็นการอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติหรือว่าอาจจะเป็นการอภิปรายเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจหรือว่าการซักฟอกซึ่งจะต้องมีการหารือกันก่อนนะคะกับบรรดาพรรคร่วมฝ่ายค้านอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงแล้วก็จะต้องขึ้นอยู่กับเนื้อหาข้อมูลและข้อเท็จจริงในการทำงานของในการทำงานของฝ่ายค้านด้วยว่าตอนนั้นจะมีความพร้อมมากขนาดไหนส่วนจำเป็นหรือเปล่าที่ฝ่ายค้านเนี่ยจะต้องรักษาสิทธิ์ในการอภิปรายสมัยประชุมประจำปีละหนึ่งครั้งไม่ปล่อยผ่านรัฐบาลคุณชัยธวัฒน์ย้ำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าจะต้องยึดเนื้อหาเป็นหลักก่อนค่ะซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการหาข้อมูลแต่ยืนยันนะในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยจะใช้โอกาสในสภาในการตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานของฝ่ายบริหารทุกช่องทางให้เป็นประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดค่ะ
ในช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยน่าจะทำให้เรา มีเวลาที่จะอภิปรายใหญ่ได้นะครับซึ่งจะเป็นอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติหรือจะเป็นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเดี๋ยวต้องหารือกับพรรคร่วมฝ่ายค้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาข้อเท็จจริง นะครับข้อมูลในการทำงานของฝ่ายค้านว่าพร้อมแค่ไหน
จำเป็นไหมครับว่าจะต้องมีการอภิปราย ต้องมีการใช้สิทธิ์ในการอภิปรายไม่เป็นการปล่อยผ่านไปตามสิทธิ์ของฝ่ายค้านนะครับหรือว่าถ้าเกิดเห็นว่าไม่มีประเด็นเราไม่เปิดอภิปรายก็ได้
เอาเนื้อหาเป็นหลักนะครับเอาเนื้อหาเป็นหลัก
ตอนนี้เท่าที่มีอะครับ พอมีมูลที่เราจะเปิดได้ไหมครับ
โอ้ยังต้องใช้เวลาครับผมคิดว่ายังต้องใช้เวลาแต่ว่าอย่างไรก็ตามในฐานะฝ่ายค้านก็ควรจะใช้ โอกาสในสภาเนี่ย ในการตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานของฝ่ายบริหารให้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดกับพี่น้องประชาชนนะครับ
การตรวจสอบนี้จำเป็นต้องเป็นการอภิปรายไหมครับหรือว่าผ่านกระทู้ถามผ่านญัตติต่างๆ
ก็ได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงไม่ลงมตินะครับก็เป็นกลไกสำคัญ
ยืนยันในฐานะฝ่ายค้านจะใช้โอกาสในสภาตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานฝ่ายบริหารทุกช่องทางเลยนะคะส่วนเรื่องของการอภิปรายทั้งอภิปรายทั่วไปไม่ลงมติหรือว่าการอภิปรายเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจจะทำได้ก่อนสงกรานต์แบบที่คุณชัยธวัฒน์บอกหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันนะคะ
ทีนี้พรรคฝ่ายค้านไม่ได้มีแค่พรรคก้าวไกลยังมีพรรคอื่นที่เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยหนึ่งในนั้นก็คือพรรคประชาธิปัตย์แล้วพรรคประชาธิปัตย์เองก็เพิ่งจะมีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่เป็นคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนแล้วทางด้านของพรรคก้าวไกลจะคุยกับพรรคประชาธิปัตย์ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ทางด้านคุณชัยธวัฒน์เองก็บอกนะฮะว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านก็จะมีการพูดคุยกันให้ใกล้ชิดมากขึ้นสมัยประชุมที่ผ่านมาได้มีการประชุมพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการว่าต้องรอกระบวนการโปรดเกล้าผู้นำฝ่ายค้านให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วจะมีการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านอย่างเป็นทางการแต่ขณะนี้เมื่อกระบวนการโปรดเกล้ายังไม่เสร็จสิ้นการทำงานในสภาก็จะเริ่มต้นแล้วจึงคิดว่าเดี๋ยวหลังสัปดาห์หน้าจะได้พูดคุยกันครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสภาเปิดนะครับสัปดาห์หน้าก็พรรคฝ่ายพรรคร่วมฝ่ายค้านก็คงมีการ คุยกันใกล้ชิดมากขึ้น
ประชาธิปัตย์ได้หัวหน้าพรรคเป็นคุณเฉลิมชัยแล้ว จะมีการพูดคุยหารือกันง่ายขึ้นไหมครับคุณต่อ
เอ่อก็คงเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะหัวหน้าพรรคจะเป็นท่านใดในยังไงในฐานะการเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันก็ก็คงเหมือนเดิมนะครับ
หัวหน้าพรรคคนใหม่ดูจะเป็นอุปสรรคการทำงานในฝ่ายค้านไหมครับเพราะว่าก็มีกระแสข่าวว่าประชาธิปัตย์เองก็หาช่องที่จะไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเหมือนกัน
ผมว่าการทำงานร่วมกันต้องให้เกียรติกันเนาะถ้าเรามัวแต่ เกิดความไม่ไว้วางใจต่อกันก็โดยไม่จำเป็นนะครับผมคิดว่าคงคงไม่ไม่สร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีร่วมกัน
เนี่ยฮะเมื่อสักครู่ที่คุณชัยธวัฒน์ตอบไปก็คือตอนที่นักข่าวถามว่าเอ๊ะพอพรรคประชาธิปัตย์ได้หัวหน้าพรรคคนใหม่เป็นคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยคือดูเหมือนว่ามีการจับตาว่าอนาคตพรรคประชาธิปัตย์อาจจะไปร่วมรัฐบาลได้คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าการทำงานร่วมกันก็ต้องให้เกียรติกันหากมัวแต่มีความไม่ไว้วางใจต่อกันโดยไม่จำเป็นก็อาจจะไม่เป็นการสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีร่วมกันก็เลยคาดว่าเดี๋ยวก้าวไกลจะนัดประชาธิปัตย์มาพูดคุยกันในช่วงหลังสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะฮะ